นักเรียนที่รักทุกคนวันนี้เรียนแคณนิสออนไลน์นะคะกลับมาอีกแล้วนะคะ,ะวันนี้ครูก็จะมาเฉลยข้อขสอบสอบสวทนะคะปี 25- 6 2ัแต่ก่อนอื่นนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเพจของครูด้วยนะคะเอาละค่ะเรามาดูโจทย์้อนี้กันเลยนะคะกำหนดให้ ace opt และ w <า>แทนเลขโดดที่มีค่าไม่ซ้ำกันโดยที่ CAT บวก COW เท่ากับ PET ถ้า PET แทนเลขโดด692ตามลำดับและ CAT ลบ COW เป็นจำนวนนับแล้วผลลัพธ์ของ CAT ลบ COW ที่เป็นไปได้ทั้งหมดรวมกันเป็นเท่าใดอ่าอันดับแรกเลยนะคะเราก็ต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าเขาถามอะไรนะคำถามของเขาก็คือ ผลลัพธ์ของแคทลบคาวนะคะที่เป็นไปได้ทั้งหมดรวมกันเป็นเท่าใดอ่าทีนี้เราจะหาผลลัพธ์ของไอตัวนี้ได้อย่างไรเราก็ต้องมาดูก่อนค่ะว่าไอตัวอักษรแต่ละตัวเราสามารถแทนค่าเป็นตัวเลขอะไรได้บ้างซึ่งจากโจทย์ที่เขากำหนดให้นะคะเขาบอกว่าตัวอักษรพวกนี้เนี่ยแทนเลขโดดที่มีค่าไม่ซ้ำกันค่ะเลขโดดคืออะไรคะนะักเรียน เลขโดดก็คือ,อตัวเลขนะคะเดี๋ยวๆเลยหลักเดียวๆนะคะก็อย่างเช่น0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะเลขโดดจะมี10ตัว <4. S 1> ด้วยกันนะคะก็คือ0ถึง9นะคะเอาละค่ะทีนี้เราก็มาวิเคราะห์ทีละตัว จากโจทย์ตรงนี้เขาเอาเขาใบมาให้เราแล้วครึ่งหนึ่งนะคะว่าถ้า PET แทนเลขโดด692ตามลำดับนะคะถ้า PET แทนเลขโดด692ตามลำดับแล้วนะคะแสดงว่าเขากำหนดมาให้เราแล้วดังนั้นเราก็รู้แล้วนะคะว่า p เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ6ใช่ไหมคะที่เขากำหนดมาให้แล้วก็ e มีค่าเท่ากับ 9นะคะแล้วก็ T มีค่าเท่ากับ2นะคะดังนั้นจากกำหนดจากโจทย์ที่เขากำหนดมาให้ตรงนี้เนี่ยนะคะเราก็ไปเขียนเปลี่ยนใหม่เลยนะคะไปเขียนเองนะคะโดยตัวไหนที่เรารู้ค่าแล้วก็ให้เราไปเขียนแทนค่าลงไปได้เลยนะคะเป็นแบบนี้เนาะตัว T ในเมื่อเรารู้แล้วเราก็เขียนเปลี่ยนเป็นเลข2ไปเลยนะคะ e เรารู้แล้วก็เปลี่ยนเป็นเลข9นะคะและ p เรารู้แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเลข6ไปเลยนะคะทีนี้เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยจากจากสิ่งที่เขาให้มานี้นะคะนะคะอย่างสองบวก w เท่ากับ2อบวกอะไรล่ะคะที่มีค่าคงเดิมก็แน่นอนก็คือ2บวก0ย์ใช่ไหมคะดังนั้น W ของเราก็คืออะไรคะ ก็คือ0ใช่ไหมคะต่อไป A บวก0เท่ากับ9 A บวก0เท่ากับ9ตอนนี้คือเราไม่รู้ว่า A คืออะไรศูย์คืออะไรนะคะดังนั้นเราก็ยังเดาไม่ได้ก็ตั้งไว้ก่อนต่อไปนะคะก็ c บวก C เท่ากับ6นะคะ c บวก C เท่ากับ6อะไรนะคะที่บวกกันแล้วได้เท่ากับ6 ตัวเลข2ตัวที่เหมือนกันนะคะบวกกันได้เท่ากับ6คืออะไรก็คือเลขคือเลขอะไรคะก็เลข3ไงใช่ไหมคะ3บวก3เท่ากับ6ดังนั้นตอนนี้เรารู้อีกตัวหนึ่งแล้วว่า c ก็คือ3ดังนั้นทั้งเจ็ดตัวที่เขาให้มาเนี่ยเรารู้ไปแล้ว5เหลือตัวที่เราไม่รู้เป็นปริศนาให้เราต้องแก้ก็คือ a กับ o นะคะทีนี้เรามาดูว่าเหลือเลขโดดอะไรบ้างที่จะแทนเป็น a กับ o ได้บ้างนะอะ่เรามาดูกันก่อนเลขโดดเนี่ยมันมี0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะเลขที่เรามีแล้วตัดออกไปเพราะเขาบอกว่าไม่สํากันเนาะดังนั้น3ไม่ใช่0ไม่ใช่ สก็ไม่ใช่เลขไหนอีกคะเไม่ใช่ครบแล้วยัง6ไม่ใช่นะคะหมดแล้วดังนั้นเหลือตัวที่เป็น A ได้หรือเป็น O ได้ก็มี1มีสมี5มี7มี8นะคะแต่จากโจทย์ของเรานะคะคือ A บวก O เท่ากับ9เราต้องมาดูก่อนว่า เลขไหนมั่งที่มันบวกกันแล้วได้9นะคะจากเลขที่กำหนดให้นี้นะคะอ่ะถ้าหากว่า A เป็น1ถ้า A เป็น1เนี่ยนะลอง A เป็น1ก่อน A เป็น1ก็คืออีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็น8อ่าตัวแรกเราแทน A ตัวที่2เราแทนด้วย O นะคะ ่าก็จะได้ว่า a เท่ากับ1และ o เท่ากับ8ได้นั้นกรณีที่1ก็คือเดี๋ยวครูเขียนเป็นคู่อันดับนะคะตัวแรกแทนด้วย a เนาะและตัวที่2ก็แทนด้วย o อ่าคู่อันดับที่1ก็คือ x 1กับ8ต่อไปอะไรอีกที่บวกกันแล้วได้9ถ้าหากว่า a คือ c o ก็คือ 5ใช่ไหมคะดังนั้นคู่อันดับที่2ที่เป็นไปได้ก็คือ ACO 5นะคะต่อไปถ้า A คือ5 O คืออะไรคะ O ก็คือ4อ่าคู่อันดับต่อไปนะคะก็คือถ้า A คือ5 O ก็คือ4ต่อไปถ้า A คือ7 ถ้า a คือ7 7บวกอะไรได้9 7บวก2นะคะแต่ว่า2เราใช้ไปแล้วดังนั้นกรณีที่เป็น7จึงใช้ไม่ได้นะคะ7ใช้ไม่ได้ก็มาดูอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้า a เป็น8 o ก็เป็นอะไรได้บ้าง o ก็เป็น1นะคะมันก็จะได้9โอเคแสดงว่ากรณีที่4ก็คือ a 8แล้วก็ o เป็น1ก็ หมดแล้วนะคะโอเคค่ะเอาละค่ะทีนี้นะคะพอเรารู้แล้วนะคะว่า A กับ O เป็นอะไรได้บ้างนะคะซึ่งก็มีสีคู่อันดับนี้นะคะทีนี้เราก็มาหาคำตอบกันของแคทลบคาวเนี่ยนะคะเรามาหาคำตอบซึ่งนักเกรียนก็ต้องไปเขียนมาเลยนะคะว่า C เราก็แทนให้เป็น3เลยนะคะ ไอตัวที่เรารู้แล้วอย่าง C C T W เนี่ยให้เราแทนเลยนะคะอย่างนี้ก็จะเป็น 3A 2ลบ 3O แล้วก็0นะคะที่นี้นะัเกเรียน2ลบ0แน่นอนได้2นะคะ3ลบ3ก็แน่นอนเท่ากับ0แต่ A ลบ O เราไม่รู้ใช่ไหมคะเราก็ต้องแทนค่าจากตัวที่ มีโอกาสเป็นไปได้ก็คือ1กับ8แต่ถ้า A เป็น1 O เป็น8มันลบกันไม่ได้เป็นจำนวนนับดังนั้นกรณีที่ A เป็น1 O เป็น8จึงเป็นไปไม่ได้นะคะกรณีที่4กับ5ก็เหมือนกันถ้า A เท่ากับ4อ่านะคะถ้าถ้าตัว A เนี่ยเป็น4ตัว O เป็น5 4ลบ5ก็ไม่ได้เป็นจำนวนนับนะคะดังนั้น เอเท่ากับส O โอเท่ากับ5ก็เลยเป็นไปไม่ได้ก็เหลือแค่2กรณีนะคะก็คือกรณีที่1ที่เป็นไปได้ก็คือ A เท่ากับ5และ O เท่ากับ4นะคะเมื่อ A เท่ากับ5 O เท่ากับ4เราจะได้ามอาลบ340นะคะลบกันก็จะได้เท่ากับ12อันนี้คือกรณีที่1นะคะกรณีที่1ที่เป็นไปได้ก็คือ แคทลบคาวกรณีที่1นะคะจะเท่ากับ12ส่วนกรณีที่2กรณีที่2ก็คือเมื่อเราแทน A ด้วย8แล้วก็แทน O ด้วย1นะคะถ้าเราแทน A ด้วย8แทน O ด้วย1เราก็จะได้คำตอบนะคะ8 2ลบ2ได้0 8ลบ1ได้7 3ลบ 3ได้0นะคะกรณีที่2คํคำตอบก็คือ72นะคะ mm hmm. mm hmm. อ่าเราได้แล้วคำตอบของแคทลบคาว mm hmm. ที่เป็นไปได้ทั้ง2กรณีนะคะเอามารวมกันก็คือเอา12บวก72นะคะรวมกันก็จะได้เท่ากับ84นั่นเองค่ะ เอาละข้อนี้ก็ค่อนข้างจะสับสนนิดนึงนะคะแต่ถ้านักเกรียนหัดทำบ่อยๆแน่นอนคะ่ะว่าต้องมีสักวันที่นักเกรียนเห็นข้อสอบประเภทนี้แล้วยิ้มได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะแล้วก็ขออวยพรให้นักเกรียนเนี่ยเก่งคณิตมากขึ้นในทุกๆวันสวัสดีค่ะ